โอ้สวัสดีครับ
หิวเปล่าหิวเปล่า หลิวคือไป
เดี๋ยวหิวมากเดี๋ยวผมทิ้งอาหารให้งั้น แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดเอาน้ำให้กินกัน ไม่กินกินเลย
หาไหม
ผมทิ้งอาหารกับน้ำแล้ว
เป็นที่เน็ตผมไม่ดีหรือว่ายังไงทำไมเสียงกระตุกกระตุก
ไม่ค้างก็อยู่ เยอะ
ฮะ
ไม่ค้างหรือเปล่า
ไม่ค้าง
ผมคิดดูปักเลยแก กดผิดกดผิด กดผิดน้องลงเลยกดผิด ไม่โดนล็อกไอ้หลิว
โดนโดนแล้ว
โดนแล้ว เอาเขากดใช้ ดูของไม่ได้อยู่
ดูได้กูดูได้คนเดียว
ทำไม
ทำมันสงสารอะไร
เร็ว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  เอาเริ่มโยนปืนมาไม่มีปืน
เอาไงเดี๋ยวไอ้ฆ่ามันไหม
กดนอนลงบอกมันเฮ้ย อ๋อเฮ้ยอ๋อเฮ้ยมันล็อกเงี้ยมันล็อกเงี้ย
ไอ้ผมกดโอ้โหผมจะให้น้ำเกลือกดผิด
เฮ้ยเอสแป๊บนึงกัน
เอาเลยนะงั้นอะ
เออเอาเลย
ชัวร์มากมึงอะไอ้
เก็บของมาอยู่
เออเก็บเลย แต่กุญแจมือกูหายละ
อย่างรอ
อะไรพังบ้างวะ โอ้โหเสื้อพัง
ไม่ได้ยิงอะไร
เฮ้ยกูคำอะไรอ่ะไอ้ถ้าขวานมันหนักกว่านี้อีกนะขวานอะ ไอ้เคสมีลูกปะ
มี
ใช้ได้ปะ
จะ
มันใช้ลูกอะไรมึงดูดิ ลองเอา
ไม่มีดาบซามูไรด้วยเหรอวะ
ดาบ AKS ดาบของติด SKS
คูณ10สู่7.62คูณ39เพื่อน
เออมันใช้ลูกนั้นแหละ762 คูณ 39
ตายละนี่
มีกี่ มีกี่นัดมึงอะ
มีที่เองเนี่ย
สิบก็
ยิงรัวป่าวะ
10นัดเดียวก็ตาย10ยิงทีเดียวก็ตายแล้ว
ไม่ทำไมปืนมันบั๊กไอ้หลิว
บักไงอะ <laughs> มึงยังไม่ได้ถือปืนปืนมือสะพายอยู่
เอาไปเชี่ยของออก
ไอ้ไอ้ ให้กูปิด กูอ่านไปเรียบร้อยนี่ ปิดเลยนะปิดเลยนะ
ยัง